สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะก็อยู่ในแบบฝึกหัดเดิมเนาะข้อที่เหลือต่อจากวันนั้นนะคะคุณครูให้ทำข้อที่3ใช่ไหมคะก็จะเหลือข้อที่4ข้อที่5ข้อที่6ในวันนี้นะคะเราก็จะมาอยู่ด้วยกัน2หน้าก็คือหน้า52แล้วก็หน้า53นะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำหน้า52ข้อที่4ข้อเดียวส่วนข้อ5และข้อ6คุณครูจะทำให้เป็นตัวอย่างนะคะเรามาดูข้อที่4ก่อนเนาะวิธีการทำก็คือเราก็ทำตัวที่มันเป็นจำนวนคละเนี่ยให้เป็นเศษเกินก่อนหลังจากนั้นก็ จับคูณกันเลยค่ะจับคูณบนคูณบนล่างคูณล่างจับคูณรอบเดียวได้เลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวอย่างข้อ5กันดีกว่านะคะแล้วนักเรียนข้อ4นักเรียนค่อยไปทำเองเนาะขึ้นต้นด้วยวิธีทำเสร็จแล้วทวนโจทย์1รอบค่ะเศษ14ส่วน45หารอะไรคะวงเล็บเศษ5ส่วน12คูณเศษ8ส่วน อุ๊ยโค้งเฉยเศษ8ส่วน15นะคะข้อนี้เขามีอะไรมาให้คะเขามีวงเล็บมาให้แสดงว่าเขาบังคับเราให้ทำในไหนก่อนในวงเล็บก่อนใครไม่ได้อยู่ในวงเล็บก็อยู่ที่เดิมนิ่งๆไปก่อนใครไม่ได้อยู่ในวงเล็บคะก็คือเศษ14ส่วน45อยู่เฉยๆไปก่อนหารอยู่นอกวงเล็บก็อยู่เฉยๆไปก่อนส่วนตัวที่อยู่ในวงเล็บนะคะเราก็จะต้องทำมันหาคำตอบมันให้ได้ก่อนอ่ะคูณกันเลยวิธีการคูณทำยังไงคะลูกบนคูณบนส่วนด้วยล่างคูณล่างบนคูณบนก็คือ5คูณ8ล่างคูณล่างก็คือ12คูณ15นั่นเองนะคะจับคูณกันเสร็จแล้วทำยังไงกันคะหาตัวที่ตัดทอนกันได้คุณครูเจอละ5กับ15ใช้แม่5 5 1เป็น5 5เท่าไหร่ได้15 5 3 15เห็นไหมคะการคูณการตัดทอนกันได้ทีนี้12กับ8ใช้แม่ไหนลูกง่ายสุดแม่2ก่อนก็ได้2เท่าไหร่12 2 6 12 2เท่าไหร่ได้8 2 4เป็น8ทีนี้มีตัวตัดกันได้อีกไหมคะมีนะคะ4กับ6ใช้แม่2นะคะ2 3เป็น6 2 2เป็น4โอเคทีนี้ข้างบนเหลือ1กับ2ข้างล่างเหลือ3กับ3ไม่มีตัวตัดทอนกันได้แล้วอีกนะคะเพราะว่าห้ามตัดฝั่งเดียวกันเองเศษ14ส่วน45ก็เหมือนเดิมเราอย่าเพิ่งไปทำอะไรมันหารทีนี้เราจะถอดวงเล็บแล้วนะคะเราจะเอาคำตอบมาแล้วบนเหลือ1คูณ2 1คูณ2เป็น2ส่วนด้วยล่างเหลือ3คูณ3เป็น9นั่นเองนะคะบรรทัดต่อมาเนี่ยวงเล็บหายไปแล้วเราต้องทำยังไงมันทำหารนะคะเศษ14ส่วน45ตัวหน้าเหมือนเดิมการหารเปลี่ยนที่ใคร เปลี่ยนที่หารแล้วก็ตัวข้างหลังหารนะคะ หารเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนจาก2ส่วน9กลายเป็น9ส่วน2นั่นเอง เป็นวิธีการอะไรกันแล้วนะคะ กลายเป็นวิธีการคูณเราก็จับบนคูณบนส่วนด้วยล่าง คูณ ล่าง จากนั้นหาตัวมาตัดทอนเจอแล้วค่ะ14กับ2ใช้แม่2นะคะ2 7 14 2 1 2 9กับ45ค่ะใช้แม่9 9 1 9 9 5 45มีตัวตัดกันได้อีกไหมคะไม่มีแล้วเราก็จับคูณกันเลยบนก็เลยจะเหลือ7คูณ1เป็น7ล่างเหลือ5คูณ1เป็น5เศษ7ส่วน5เรียกว่าเศษเกินนะคะ บนมันเยอะกว่าล่างเรียกว่าเศษเกินเราต้องเอาไปทำเป็นจำนวนคละโดยเอา7ตั้งแล้วหารด้วยตัวข้างล่างหารด้วย5 5 1เป็น5ลบกันออกมาเหลือเศษ2นั่นเองนะคะเจ้าตัวนี้เรียกว่าเศษ อันนี้กระดาษทดของเราเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้จำนวนเต็ม1เศษ2ส่วนด้วยตัวเดิมก็คือ5นะคะ ต่ออบตอบค่ะ1เศษ2ส่วน5นั่นเองเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้ว1ข้อนักเรียนก็เขียนลงใน แบบฝึกหัดของนักเรียนได้เลยนะคะโอเคต่อไปข้อที่6ค่ะข้อที่6เหมือนเดิมนะคะขั้นแรกเขียนวิธีทำแล้วก็ลอกโจทย์มา1รอบ เศษ7ส่วน6บวกเศษ9ส่วน14หาร1เศษ5ส่วน7นะคะอันนี้ไม่มีวงเล็บมาให้ไม่มีวงเล็บมาให้ แต่ เราต้อง รู้เอาเองว่าควรทำอะไรก่อนหลักการในการทำโจทย์ ระคนนะคะโจทย์ระคนก็คือมีบวกลบคูณหารคละกันเราต้องทำคูณหรือหารก่อนไม่ว่ามันจะอยู่ตรงไหนของโจทย์เราก็ตามเราต้องทำคูณหารก่อนค่ะแล้วค่อยบวกลบทีหลังถ้าไม่มีคูณหารนักเรียน จะต้องบวกลบจากหน้าไปหลังอะลูกจากซ้ายไปขวาได้เลยแต่ถ้ามีทั้งบวกลบคูณหารให้ทำคูณหารก่อนค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้คุณครูต้องใส่วงเล็บที่ใครก่อน ที่ตัวที่มันมีการหารกันก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นเราใส่วงเล็บเองเลยนะคะเศษ7ส่วน6บวกกับ เราจะทำข้างในวงเล็บก่อนนะคะ ขั้นแรกต้องทำจำนวนคะให้เป็นเศษเกินโดยการคูณแล้วก็บวกนะคะ เศษ 9 ส่วน 14 เป็นยังไงเหมือนเดิม หารเอาไว้ก่อนนะคะ เราจะทำให้เป็นเศษเกินก่อน 7 คูณ 1 เป็น 7 7 บวก 5 เป็น 12 ได้เศษ 12 ส่วนอะไรคะ ส่วนตัวเดิมก็คือ 7 แปลงร่างเสร็จแล้วนะคะ พอแปลงร่างเสร็จแล้วปุ๊บ โอ้ย เราก็จะทำในวงเล็บก่อนนั่นเอง ตัวที่ไม่ได้อยู่ในวงเล็บก็เหมือนเดิมนะคะ การหารตัวหน้าเหมือนเดิม ตัวที่จะต้องเปลี่ยนก็คือ เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กับเศษเป็นส่วนจากเศษ 12 ส่วน 7 ก็จะได้เป็นเศษ 7 ส่วน 12 นั่นเอง เราจะทำในวงเล็บให้เสร็จก่อนนะคะ ตัวไหนไม่ได้อยู่ในวงเล็บเราก็จะให้มันยืนเฉยๆสวยๆไปก่อน การคูณกัน บนคูณบนได้ 9 คูณ 7 ส่วนด้วยล่างคูณล่างก็คือ 14 คูณ 12 นั่นเอง เสร็จแล้วหาตัวมาทำอะไรคะ หาตัวตัดทอน มีตัวไหนตัดทอนก็ได้ไหม 7 กับ 14 ใช้แม่ 7 7 1 7 7 2 14 9 กับ 12 ใช้แม่ 3 3 3 เป็น 9 3 4 12 ไม่มีตัวไหนตัดทอนกันได้แล้ว เราก็เอาไว้ก่อน เศษ 7 ส่วน 6 บวกกับบนคูณบนเหลือเป็น 3 คูณ 1 ได้ 3 ล่างคูณล่าง ล่างเหลือ 2 กับ 4 ขอ 2 คูณ 4 เป็น 8 นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นเศษ 3 ส่วน 8 จากนั้นการบวกกันทำยังไงลูก การบวกกันต้องหาคอรนอใช่ไหมคะ คอรนอของใคร คอรนอของตัวส่วนก็คือ 6 กับ 8 นะคะ 6 กับ 8 บวกลบต้องทำให้ส่วนเท่ากัน ทำส่วนเท่ากันโดยการหาคอรนอ แล้วก็ตั้งหาคอรนอเลยค่ะ มีแม่ไหนหาร 6 กับ 8 ได้ลงตัวเหมือนกัน แม่ 2 2 3 เป็น 6 2 4 เป็น 8 หาต่ออีกได้ไหม 3 กับ 4 มีตัวไหนหารลงตัวเหมือนกันมีไหมคะ ไม่มีแล้ว เราก็พอ แล้วก็ อุ๊ย <laughs> ใหญ่ไป เอาใหม่ จับมันคูณกันทั้งหมดเลยค่ะ 2 คูณ 3 คูณ 4 2 3 เป็น 6 6 4 24 นะคะ เพราะฉะนั้นคอรนอของมันก็คือ 24 นั่นเอง อันนี้ต้องใส่ก้อนเมฆให้ด้วย เพราะว่าเป็นกระดาษทดนะคะ เราต้องทำให้ตัวส่วนเป็น 24 ใช่ไหมคะ เราก็เอาตัวแรกมาก่อน 7 ส่วน 6 บวกกับ 3 ส่วน 8 เราต้องหาตัวมาคูณตัวส่วน 6 คูณเท่าไหร่ได้ 24 6 คูณ 4 บนก็ต้องคูณ 4 8 คูณเท่าไหร่ได้ 24 8คูณ3นะคะได้24บนก็ต้องคูณ3ด้วยเหมือนกัน ต่อไปนะคะ7คูณ4 28ส่วนด้วย6คูณ4 24บวกกับ3คูณ3เป็น9ส่วนด้วย8คูณ3เป็น24จากนั้นส่วนเท่ากันแล้วเอามาแค่ตัวเดียว จับเศษทำอะไรกันลูก จับข้างบนบวกกันนะคะ28บวก9เป็น37นั่นเอง ทีนี้นะคะทีนี้เราก็เอาไปทำให้มันเป็นจำนวนคละโดยการเอา37ตั้งหารด้วย24นั่นเองนะคะ24 1เป็น24ลบกันออกมาเหลือเศษ7ไม่ใช่7สิขออภัย7ลบ4เหลือ3 3ลบ2เหลือ1เศษ13นะคะเจ้าตัวนี้คือเศษเพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาเป็นจำนวนเต็ม1เศษ13ส่วน24นั่นเองนักเรียนก็ต่อเอามาตอบนะคะ1เศษ13ส่วน24นั่นเอง ขีดเส้นใต้2เส้น ฟืบฟืบนั่นเองเรียบร้อยแล้วนะคะไปอีก1ข้อเพราะฉะนั้นนักเรียนทำแค่ข้อ4ข้อเดียวนะคะจับคูณกันครั้งเดียวเลยก็ได้นะคะแล้วก็หาตัวตัดทอน ตัดจนไม่มีตัวจะตัดเสร็จแล้วก็จับมันคูณกันจับมันคูณกันได้เท่าไหร่ก็ตอบเท่านั้นเลยนะคะทำแค่ข้อ4ข้อเดียวนะคะวันนี้แล้วก็ เขียนตามคุณครูลงไปที่เป็นตัวอย่างข้อที่5กับข้อที่6นะคะสำหรับวันนี้ขอบใจนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนที่ตั้งใจเรียนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ